ANDA PATISSERIE ร้านขนมปังชื่อดังเมืองศรีสะเกษ ตั้งอยู่บนถนนวิจิตรนครใจกลางเมืองศรีสะเกษ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ จะนั่งทานที่ร้านก็ได้หรือจะซื้อกลับบ้านก็ได้นะครับ ที่นี่เขามีขนมปังอร่อยอร่อยแบบครัวซองแท้ๆเลยนะครับ เป็นขนมปังที่อร่อยมากๆนะครับ หลังจากที่แอดมินได้ลองทานดูแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ที่ร้านขนมปัง ANDA PATISSERIE อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศภายในร้านก็ดีมากๆนะครับ นี่ครับชื่อร้านเขา ANDA PATISSERIE นะครับ บนถนนวิจิตรนคร อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ที่ร้านเขาก็จะเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ 8 โมงเช้าจนถึง 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นนะครับ นี่คือร้าน ANDA PATISSERIE จังหวัดศรีสะเกษครับ